โยให้ท่านผู้ชมเองชนะจะมา รีวิว add-on กันอีกแล้วนะเป็น add-on อะไร นี่ครับผม ตุบ แล้วก็ตัวหนึ่งครับ อันนี้แบบสั้นนะเฮ้ยแบบหรือแบบยาวไม่รู้ ชุบอันนี้ครับ จะต่างกันนะครับตัวดีๆมันจะแล้วมันจะ ทำไมฮะ โอเคนะดูนะ อันนี้นะก็จะ โอเคพวกนี้นะก็จะยิง บอลนั่นเองเช่นพวกนี้นะเล็งเป้าเลยยิงเข้าไปนะ เป็นกระสุนของไอตัวสีม่วงนั่นเอง นับมันเป็น จี พี เอส นะพวกนี้ แล้วผมก็ปลูกไว้เหมือนกันไอ้พวกนี้จะไม่โจมตีบอสหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปลองโหแม่งโคตรแหลกเลย วันนี้ frame rate กระตุกมากนะผมต้อง รีบวิ่งและรีบวิ่งหนีนะ เพราะผมเห็นมันไม่ โจมตีนั่นดราก้อนนะผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่โจมตีบิเตอร์ต้อง รอให้มันสู้กับ เตอร์กันโอเค โอเค ชุบชุบเอาดีมา น่าจะสามารถชนะบิเตอร์ได้แบบสบาย มานี้ครับ เธอนะมา บิเทอร์มา เดี๋ยว น้องบิเทอร์ โอเค ตึ๊บตึ๊บโอเคออกมาแล้วครับ เตรียมยิงยิงครับผม ยิงครับผมยิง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  ครับเหมือนอันนี้จะยิงนะ บึ้มไปครับ โอ้โห ดูทหารเรายิงเข้าไปครับ ดูทหารเรายิงไปนะครับ จังหวะนี้นะครับ เหมือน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 จะไม่ไหวหรือเปล่านะ ทีจังหวะนี้ยิงไปแบบรัวๆนะ ว่ากูไม่ไหว เดี๋ยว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  แต่จังหวะนี้นะ ยิงไป ด้วยนะโอเค จังหวะนี้เหมือนเราเหมือนมันจะฆ่าไหวนะ เจ๋งมากเลยนะ รถปืนออกมาอันหนึ่ง รถปืนออกมาอันหนึ่ง โอ้ยปืนออกมา กินเล็กมันกินเล็กกินเล็กนั่นแหละ ดูดูดูกระสุนดูกระสุนออกมาแบบ รัวๆ ตายนะครับเดี๋ยวเอาพวก มีฝั่งในจัดการเด็ก มันต้องมีฝั่งในจัดการเด็กนะ จะไม่จัดการนะจะไม่จัดการค่อยเจอได้ เฮ้ยจับว่ะจับไปหนึ่งละจับไปหนึ่งโอ้จับไปสอง ร้อยนะประมาณนี้ นี่ครับผม ฝั่งนี้ก็จะแหลกนะเพราะมันเยอะเกินนะ เราจะไม่ไปนะเราจะดูฝั่งนี้ เฮ้ยดูดูดู มันลดไปครึ่งแล้วครับจังหวะนี้ พวกนี้ก็ยังอยู่นะพลทหาร หมาตัวนี้ก็ยังเหลือรอดนะครับผม เป็นไปได้สินะ ปกติน่าจะไม่เหลือรอดกับฝีมือ จับมันเลยดีกว่านะ ลองดู โอ้เลือดเยอะด้วยว่ะจัดการมันหน่วยปฐมปืน หน่วยปฐมปืนจัดการมันครับจังหวะนี้ ชุบ ชุบ หน่วยปฐมปืนจัดการมันนะหน่วยปฐมปืน ครับหน่วยปฐมปืนโอ้โหยิงใส่เรา ปฐมปืนยิงใส่เราต้องหกอะไร ชุบ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลายเป็นอะไรนะ มันกลายเป็นอะไรฟะเนี่ย เดี๋ยวรู้สึกจะบักแดดนะเดี๋ยวนะ มันกลายเป็นอะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้ผมใส่ปีกแล้วก็ร่อนไปขี่ตรงม้าพอดีนะเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวผม ลองเปิดมุมมองดูนะครับ เราเปิดไม่ได้เดี๋ยว โอ้ยปืนโอ้ยโอ้ยปืนฆ่าไปเถอะเกือบได้แล้วครับ สู้ๆครับปืน เดี๋ยว มันกลายเป็นอะไรฟะเนี่ย มันกลายเป็นแบบ ม้าไปฟังครับ ไม่ใช่ครับตรงนี้ โอเคเรากลับมา นั่งที่เดิมแล้วนะ เมื่อกี้มันจะบั๊กก็ไม่รู้นะ เหมือนเราจะบินไปหามันแล้ว แล้วก็แบบเชื่อมต่อจากมันนะ มันน่าจะเกี่ยวนะเออ ลองดูนะ เฮ้ยชุบ ลองดูนะลองดูใหม่ลองดูใหม่ เฮ้ยพีเตอร์จะตายแล้วครับ มันจะ ชุบโอ้เดี๋ยวเรายาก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 เมื่อกี้เราทำได้ไหมวะ ชุบ โอ้ได้ยากนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการปอกเอาปอกเอาเดี๋ยว ปอกเอาปอกเอาเดี๋ยวปอกเอาดิเอา เดี๋ยวทหารเราตาย ทหารเราตายเดี๋ยวมา พลทหารเราออกมาพลทหารเราทหาร การจัดการจัดการพลทหารยิงใส่มันครับกินเลย หมาตายเลย หมากูแตกเลย โอเคเดี๋ยวปลูกหมาตัวใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร เมื่อกี้มันจะปักแตกอะไรไม่รู้ อ้ายิงมัน เฮ้ยไม่จะตายแล้วเหรอ เร็วมากนะเดี๋ยว เร็วมากจริงๆเลย แล้วแบบไม่เร็วธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวตายแล้วเหรอ ขอหา ตายแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหน่วยมันชักปืนโคตรโหด เป็นแบบ โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาลองทฤษฎีว่ามัน มันจะเป็นยังไงนะ ว่าทำไมเมื่อกี้มันบั๊กหรืออะไรนะ จุ๊บ เดี๋ยวลองดูนะ โดยเดอร์ดากอนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ค่อยๆนะค่อยใจเย็นนะ ใจเย็นนะเพราะว่ามันจะบั๊กนะเมื่อกี้หรือเปล่า ทำไม่ได้นะทำไม่ได้ ชุบโอ้ไม่บั๊กว่ะมัน มันจะกลายเป็นนี้เลยครับ อืม แต่ถ้าเราปล่อยชึบเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมเทปะล่ะ ว้าเดี๋ยวไม่ไม่ เมื่อกี้จะเป็นบั๊กหรืออะไรไม่รู้นะครับ นึงนะเดี๋ยวนึงนะ ชุบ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  ขอร้องเถอะเดี๋ยวขอร้องให้ตายครับผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อไอ้สัตว์ตายของตัวเอง ชุบ แม่งน่าจะบั๊กนะเมื่อกี้ หรือเปล่าวะ ชุบ เดี๋ยวลองดูนะครับลองดูไหม ชุบ ปุ๊บ มันบั๊กจริงว่ะมันบั๊กจริงว่ะเมื่อกี้ อุ้ยไม่บั๊กไม่บั๊กครับโอเคก็สำหรับนี้ขอลาก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับใครชอบมาก กด sub นะมารีวิว mod ปืนแห่งชาตินั่นเองนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ